สวัสดีค่ะแหม่มได้รับคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าคนเป็นโรคไตเนี่ยทานสะเดากุ้ยช่ายเขียวหรือว่าดอกแคได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราไปรับชมคำตอบกันเลยค่ะ
สะเดาโรคไตทานไม่ได้ค่ะ สะเดาเป็นผักสีเข้มนะคะ มีรสขมจัดอยู่ในกลุ่มของสมุนไพรค่ะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงด้วยนะคะ คนเป็นโรคไตเสื่อมหากมีค่าโพแทสเซียมในเลือดน้อยกว่า สามจุดห้า นะคะ สามารถที่จะทานได้ค่ะ ส่วนผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดมากกว่า ห้าจุดสอง หรือว่าผู้ที่เป็นโรคไตระยะ สาม ระยะ สี่ ระยะ ห้า ควรงดทานสะเดาก่อนค่ะในสะเดา หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ในส่วนของยอดสะเดาค่ะ มีพลังงาน เจ็ดสิบหก กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต สิบสองจุดห้า กรัม มีโปรตีน ห้าจุดสี่ กรัม แล้วก็มีฟอสฟอรัส ยี่สิบหก มิลลิกรัม แล้วก็โพแทสเซียมสูงมากค่ะ สรรพคุณของสะเดานะคะ ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ช่วยลดความอยากอาหาร แล้วก็ช่วยเรื่องของโรคผิวหนังด้วยค่ะ กุยช่ายเขียวโรคไตทานไม่ได้ค่ะ กุยช่ายเป็นพืชผักสีเข้มจัดอยู่ในกลุ่มผักโพแทสเซียมสูงค่ะ ผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่า ห้าจุดสอง ควรเลี่ยงทานค่ะ เพราะว่าจะส่งผลทำให้ไตทำงานหนักนะคะ ต้นกุยช่าย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีพลังงาน ยี่สิบแปด กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต สี่จุดหนึ่ง กรัม มีฟอสฟอรัส สี่สิบหก มิลลิกรัม แล้วก็มีโพแทสเซียมสูง สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดห้า มิลลิกรัมค่ะ สรรพคุณของกุยช่ายนะคะ ช่วยบำรุงกระดูก เพราะว่ามีแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงค่ะ แล้วก็ยังมีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยบำรุงเม็ดเลือดแดง มีวิตามิน เอ แล้วก็เบต้าแคโรทีน ช่วยในการบำรุงสายตา คนปกติทานได้ค่ะ ดอกแคโรคไตทานไม่ได้ค่ะ ดอกแคจัดอยู่ในกลุ่มผักโพแทสเซียมค่อนข้างสูง จึงไม่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม สี่ ห้า แล้วก็ผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงกว่า ห้าจุดสอง ค่ะ ในดอกแค หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มีพลังงาน ยี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต หกจุดเจ็ดสาม กรัม มีโปรตีน หนึ่งจุดสองแปด กรัม มีฟอสฟอรัส สามสิบ มิลลิกรัม แล้วก็มีโพแทสเซียม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมค่ะ สรรพคุณของดอกแคนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดอาการไมเกรน มีวิตามินหลากหลายชนิด แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตา นอกจากนี้ยังช่วยแก้อาการร้อนใน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งค่ะ หากท่านใดต้องการทราบว่าโรคไตอะไรทานได้อะไรทานไม่ได้บ้างฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือหากต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องโรคไต ก็สามารถคุยกับแหม่มโดยตรง แอดไลน์มาที่ Line at gelbest ได้เลยค่ะ รับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มไว้ เพื่อรับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครได้เลยค่ะ